ว้าว ไม่บนยังหน้าแบบว้าว
มามาป่ายามมื้อเช้าครับ ปุ่นเห็ดเผาะครับ โอ้ย เบิ่งๆ นะครับนี่
เนี่ยได้ลูก
นี่ นี่ นี่
ก็ไปไงเลย
นี่ นี่กำลังโกยเอาเลยครับ
โอ้ย กำลังโกยเอาเลย
โอ้ย น้อง เร็วเร็วเร็ว มาจอบก่อน
โอ้ย ช่วยกัน ช่วยกันลูก
เอานั่น เบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ย กำลังอ่อนๆ เลยพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย
เบิ่งเบิ่ง โอ้ย
แม่ว่าอะไร
ออดซ้อน ออดซ้อนครับ เอา เอาเร็ว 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 โอ้ย เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอา เฮ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง เออ
เติบนี่
เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
มันแน่มันน้ำ
โอ้ย คักขนาดครับ
โอ้ย บุญคักขนาดเลย
โอ้ คักคักนี่
คักคัก
คัก
ปาโต
โอ้ย แน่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 
เฮ้ย เบิ่ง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 เนี่ย
แน่ เบิ่ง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 
โอ้ย เบิ่ง
งามแท้ หลายแท้
ในป่าครับ ในป่าพี่น้อง โอ้ย ออกคักเบิ่งนะ
คัก
โกยเอา โกยเอาเลยบัดนี้ โอ้
เด็ดหนึ่งเจ้าโลที่หนึ่ง
โอ้ ได้แกงหนึ่งแหละครับ มาหม่องเดียวครับ
จะสับเลยเว้ย
อืม
โอ้ย หมาน หมาน หมาน
พู้นน่ะ
มาแล้ว
หมาน หมาน
หมานครับ นั่นโกยนั่น อุ้ย
ได้จริงไหม
อ้า บ่มีไผ โอ้ย
นี่แหละ
ดอกโป๊ะบ่ไกล
หลายฮะนี่ ได้แกงหนึ่งแล้ว
ไอ้ตีนี่ นี่ละไอ้ตีนี่
โอ้ย แม่นมันต้องหมดเลยนี่เนาะ
เออ นี่
เออ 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 เออ
จ้า จ้า